คุณย่าว่าคุณย่าพอแล้วล่ะ เนอะ พอเลยนะคะ ปิดไฟ และนี่คือลักษณะ ของครีมนะคะ ครีมคัสตาร์ดมะนาว น่ากินไหมคะ เนียนนุ่มเด้อนะเนอะ ตรงนี้เราจะทำครีมมะนาวก่อนนะคะ ใส่นม สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ใส่ไข่ ไข่แดงสองฟอง
มัสตาร์ด สามสิบห้ากรัมนะคะ
น้ำตาลทราย แปดสิบกรัม คราวนี้ก็คนให้เข้ากันนะคะ นำไปตั้งไฟค่ะ กวนไฟอ่อนๆค่ะ ขั้นตอนนี้เราต้องใช้ไฟอ่อนมากๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆเนาะ มันจะได้ครีมที่เนียน คุณย่าว่าคุณย่าพอแล้วล่ะ เนอะ พอเลยนะคะ ปิดไฟ อันนี้คือครีมที่เรากวนได้เนาะ ทิ้งไว้ให้เย็นเลยนะคะ และนี่คือลักษณะ ของครีมนะคะ ครีมคัสตาร์ดมะนาว น่ากินไหมคะ เนียนนุ่มเด้อนะเนอะ มาสิถิ่มไว้ให้มันเย็นเนาะ ให้มันเซตตัวจังหน่อย